อย่างเราดูจิตนะ ข้อที่หนึ่งอย่าแสวงหาให้ความรู้สึกเกิดขึ้นแล้วค่อยรู้เอาในข้อที่หนึ่งกฎข้อที่หนึ่ง กฎข้อที่สองก็คือระหว่างที่รู้เราไม่จมลงไป เราจิตมันถอนตัวออกมาเป็นคนดูอยู่ห่างๆมันไม่จมลงไปในปรากฏการณ์ทั้งหลาย ในความรู้สึกนึกคิดทั้งหลาย เนี่ยจิตมันถอนตัวขึ้นมาได้นะ นี่เป็นกฎข้อที่สองนะข้อที่หนึ่ง อย่าอยากรู้เราเที่ยวแสวงหาว่าตอนนี้จิตเป็นยังไง ให้ความรู้สึกเกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยรู้ว่ามันรู้สึกอะไร กฎข้อที่สองระหว่างรู้อย่าถลำลงไปรู้ จิตต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นี่จิตผู้รู้ก็ต้องอาศัยการฝึกอย่างที่ว่าทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง แล้วรู้ทันจิตที่มันหลงไปไหลไปนะ กฎข้อที่สามของการดูจิต ก็คือ อย่าเข้าไปแทรกแซงสภาวะ นะ ความสุขเกิด ไม่ต้องไปหลงยินดีมันถ้าหลงยินดีให้รู้ทันนะ ความทุกข์เกิดไม่ต้องไปยินร้าย ถ้ายินร้ายเกิดให้รู้ทันจิตจะเป็นกลาง นะ ตั้งมั่นเนี่ยมันมาในขั้นที่สามเนี่ยไอ้ขั้นที่สองต้องตั้งมั่นแล้ว ขั้นที่สามเนี่ย รู้ซื่อๆนะคือขั้นของความเป็นกลาง เพราะฉะนั้นเวลาสภาวะใดๆเกิดขึ้น แล้วจิตยินดีให้รู้ทันจิตยินร้ายให้รู้ทัน จิตก็จะเป็นกลางต่อสภาวะทั้งหลายทั้งปวง จิตที่เป็นกลางต่อสภาวะทั้งหลายทั้งปวงก็คือจิตที่ปราศจากอคติ นะ ปราศจากอคติต่อสภาวะทั้งหลายทั้งปวง ไม่ได้ชอบอันนี้ไม่ได้เกลียดอันนี้นะ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อถึงสรุปนะการปฏิบัติเอาไว้ในประโยคสั้นๆให้เรามีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง นะด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง